หลังจากที่สกายวอล์กบางกะปิจากสถานีบางกะปิเชื่อมห้างเดอะมอลล์น้อมจิตและก็โลตัสนะครับผมแล้วก็ตรงปันทิพย์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรนี่ก็มีป้ายเพิ่มนะเขียนว่าพันทิพย์บางกะปิ โลเทลอ่าโอเค ซึ่งความสะอาดก็โอเคนะ อาจจะมีร่องรอยคนมาทิ้งกระดาษกระดึกอะไรบ้างเนี่ย อีวันนาสิริตอแหลชอบบีบน้ำตากับหัว กูวายดีก็ด่ากัน ปัดโต และฝั่งโน้นเราก็จะเห็นอ่าพื้นที่เช่าเนาะ เนี่ย ซึ่งนี้ก็เตรียมที่จะทำอ่าปรับภูมิทัศน์หรือเปล่าเนี่ยของกทมกทมทำนะครับอ่าสกายวอล์กเนี่ยเขาเขียนเลยกทมซึ่งจะเชื่อมระหว่างห้างย่านบางกะปิให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน ห้างอะไรเหรอ <laughs> ก็ห้างโลตัสหนึ่งคือมีคนไปฝันเมื่อก่อนโลตัสกับเดอะมอลล์อยากให้มีสะพานเชื่อมกันนะเพราะออกจากเดอะมอลล์ต้องลงลงฟุตบาทไง ตอนนี้ก็มีเชื่อมแล้วก็เชื่อมเข้าแอปปี้แลนด์แล้วก็เชื่อมไปถึงนู้นพันทิพย์บางกะปิแล้วก็ วัดศรีบุญเรืองเลย และจะไปอีกทางหนึ่งก็ไปตรงแยกลำสาลีเพื่อจะไป ลงรถไฟฟ้าสายสีส้มก็ได้นะเผื่อคนที่เดินห้างย่านนี้แล้วก็จะไปสายสีส้มเผื่ออนาคตรถไฟฟ้าสายสีส้มเปิดคนจากรถไฟฟ้าสายสีส้มจะมาห้างย่านนี้ก็ไม่ต้องขึ้นรถไฟฟ้านะฮะเดินมาเลยออกกำลังกายนิดหน่อยๆนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะ เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เลยล่ะ ไม่รู้เป็นบ้านคนหรือเป็นอะไรนะ บ้านลุงสงบเนี่ยข้างในก็ เป็นเหมือนรุกขชาตินะมีทางเดินมีอะไรเรียบร้อยเลยอะ แล้วก็ มีบ้านมีอาคารมีบ้านที่อยู่ในป่าเหมือนคล้ายๆกับต่างจังหวัดเลยอะแต่อยู่ตรงบางกะปิเป็นเมืองเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่คือทางเข้าเนาะ บ้านเลขที่เก้านะ ห้ามจอดฉุกเฉินตรงนี้นี่คือการเข้าบ้านกันนะ เนี่ย เป็นแบบสวนป่านะ ไม่รู้จะเข้าไปได้ยังไงนะเดี๋ยวต้องขออนุญาตหรือเปล่าเนี่ยสวนลุงสงบเขียนอยู่ ซึ่งอยู่ตรงนี้แหละสกายวอล์กเดินก็เห็นนี่เขามีป้ายบอกนะสำนักงานเขตบางกะปิ อ่ะ แล้วเราก็เดินกันไปนะ ซึ่งตรงนี้ผ่านย่านชุมชนสำคัญก็คือตลาดบางกะปินะ ซึ่งเราไม่มีทางลงนะตลาดบางกะปิเนี่ยไม่มีทางสกายวอล์กลงเพราะ เพราะเขาคงไม่มีพื้นที่ที่จะลงสร้างทางลงได้แล้วนะครับผมเพราะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เอกชนอาคารนู่นนี่นั่นนะ ถ้าถ้าเอาเป็นทางลงก็ต้องเวนคืนก็หลายบาทอยู่แหละ ก็เลยใช้เป็นทางลงตรงสะพานลอยฝั่งถนนศรีนครินทร์นะต้นซอยนะ ก็เป็นทางลงแล้วก็ข้ามถนนมาตลาดบางกะปิหรือถ้าใครอยากปลอดภัยไม่อยากข้ามถนนตรงนั้นนะครับผมเนี่ยที่เขาข้ามกันอยู่นะ ก็ ไปโน่นไปตรงลงตรงพันทิพย์แล้วก็เดินย้อนมานะ และตรงนี้ก็เป็นลานสกายวอล์กนะ เขาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะหรือว่าเสร็จแล้วแค่นี้ ก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีถังขยะให้คนทิ้งกันขยะนะ ซึ่งสกายวอล์กนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่กทมมาดูบ่อยๆนะ ก็ จะมีคนมานอนแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ยคนจรมานอนแล้วก็ มันจะไม่สวยงามครับผม ก็เลยต้องมาดูแลนะ ตรงนี้เราก็จะทำอะไรตรงนี้ เนี่ยคนจรมานอน เขาก็จะมาดูแลนะ และเนี่ยก็ตรงที่ว่าเชื่อมไปสถานีละแยกลำสาลีนะ คนที่จะไปตลาดบางกะปิก็ไปลงตรงสะพานลอยตรงนั้นนะผม แล้วก็เดินตัดถนนนะผมนะ นะ ตรงนี้ก็มีตำนานนะตรงที่ข้ามคลองแสนแสบนะ ซึ่ง เขามี ปล่องท่อตรงนั้นนะครับผมที่ว่าเจาะรางเสานะครับผม เออ แล้วตรงนู้นก็เป็นลานสกายวอล์กอีกลานหนึ่งตรงกลางคลองแสนแสบเนาะ ไป เดี๋ยวไปทางนี้นะ แน่ คลิปนี้ก็แนะนำสกายวอล์กจากตรงนี้แหละโลตัสมาถึง อ่า โลตันทิพย์บางกะปิแล้วกันตรงนี้ก็เป็นทางลาดนะ ทางลาดใครที่ใช้รถเข็นก็ระวังนะ แต่ก็มีราวจับให้เนี่ยตลอดทางเลยนี่คือราวจับ แล้วเขียนว่าสำนักเขตบางกะปินะ ชิดขวานะผมเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ครับผม ซึ่งส่วนนี้ก็จะเขียนพันทิพย์บางกะปิตลอดเลยครับผม เนี่ย และฝั่งนี้ก็จะเป็น ตลาดนะผมตลาดบางกะปินะ แล้วก็ซึ่งเราจะเห็นว่าตลาดบางกะปิเขาจัดภูมิทัศน์ เนี่ย บนพื้นถนนนี้เขาก็ไม่ขายของแล้วนะ เนี่ย ก็ไม่ขายแล้วนะก็ไม่ขายแล้วนะก็ปรับปรุงทางเท้าให้คนได้เดินสะดวกนะ เผื่อนักท่องเที่ยวจะเดินเนาะ จะได้ไม่แบบชื้นชื้นแฉะแฉะเมื่อก่อนมันมีหนูมีหนูอะไรเนี่ยพอก็ขายของมันแฉะแฉะมันเป็นตลาดเนี่ยฮะ มันเลยดูไม่สุขถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ และฝั่งนี้ก็ เป็นร้านรวงนะ ใครจะมาซื้อ อ่า ผลิตภัณฑ์ทำผมอะไรนี่ก็มีขายอยู่นะตรงนี้หลายร้านอยู่ เดินต่อไปครับผม ซึ่งมาถึงตรงนี้เราก็จะถึง พันทิพย์แล้วครับผม ซึ่งเป็นจุดทางลงตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ พันทิพย์ ซึ่งก็ ดูไม่ ไม่ใช้อะไรเท่าไหร่นะน่าจะรีโนเวทสักครั้งก่อนเนาะให้มันฉายไลเลยครับผม แบบหน้าลงไปสัมผัสซึ่งเมื่อก่อนเขาขายของนะหน้าพันทิพย์เนี่ย ตอนนี้ก็ปรับภูมิทัศน์เช่นกันไม่มีร้านรวงเลยครับผม มันดูเงียบเนาะ มันดูเงียบ เออ เนี่ย ถึงตรงนี้ก็เชื่อมกับสะพานลอยซึ่งสกายวอล์กนี่ก็ทำตรงเชื่อมสะพานลอยต่างๆก็เป็นทางขึ้นลงได้เลยถือว่าก็ทำได้ดีมากเลยครับผม แต่ที่เขาทำทางขึ้นลงจริงๆก็จุดที่แยกบางกะปิตรงโน้นนะครับ ที่ที่เขาทำเสริมขึ้นมาเพื่อลงสมาเขตบางกะปิแล้วก็ลงสวนสาธารณะนะฮะแล้วก็ลงฝั่งโน้นนะ ซึ่งมีเนี่ย มันฝั่งโน้นก็ไปวัดศรีบุญเรืองนะ แยกบางกะปิก็มีลานสกายวอล์กอีกลานหนึ่งซึ่งสกายวอล์กนี้ ก็มีลานสกายวอล์กอยู่สามจุดนะจุดหน้าตลาดบางกะปิจุดอ่าคลองแสนแสบและก็ตรงนี้ครับผม ตรงแยกบางกะปิแล้วเดินเลยไปเนาะ เกือบถึงคอนโดข้างหน้าครับก็คือวัดศรีบุญเรืองปลายทางนั่นเองหรือเขาเรียกว่าไปลงสถาบันนิด้านั่นเองครับแล้วตรงนี้ก็มีจุดขายของนะข้างในก็มีร้านกางเกงยีนนะ เออแต่ตรงนี้ก็เข้าพันทิพย์บางกะปิซึ่งก็มีโรงแรมด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับแนะนำสกายวอล์กจุดนี้เผื่อใครจะมานะครับผมเดินได้สะดวกนะไม่ต้องเดินริมฟุตบาทนะเพราะว่ามันจะดูวุ่นวายเดินสกายวอล์กเนี่ย ดูหรูๆดีครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับดูดิท้องฟ้าก็สวยนะ ช่วงนี้หน้าหนาวหน้าฝนโอ้ไม่รู้หน้าไหนกันเนี่ย